อ่ะครูก้อยแล้วทีนี้ไข่ที่มันไม่สวยอ่ะมันส่งผลยังไงที่ทำให้มันมีบุตรยาก
โอเคเมื่อกี้ครูเกดเห็นนะไข่ที่มันไม่สวยพอมันแตกเซลล์มันมีขยะเซลล์ใช่ไหมแล้วทำไมอ่ะขยะเซลล์พวกนี้มันทำให้ฉัน
อืม อ่า อ่า ค่ะ ทำอะไรเหรอเออทำไมอ่ะ
ท้องยากยังไง อีขยะเซลล์พวกนี้แหละค่ะมันจะไปทำให้
อืม
DNA อะค่ะ
อืม
ของตัวอ่อนเกิดความเสียหายซึ่งพอ DNA ของตัวอ่อนขณะที่มีการแบ่งเซลล์เนี่ยเกิดความเสียหายเนี่ยก็จะทำให้โครโมโซมของตัวอ่อนเนี่ยผิดปกติได้
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ก็คือมีแนวโน้มผิดปกติเออ
มีแนวโน้มผิดปกติพอมีแนวโน้มผิดปกติเนี่ยมันจะไม่ฝังตัวพอใส่แล้วก็จะไม่ติดหรือถ้าฝังตัวก็จะเกิดเป็นการแท้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม แท้งซ้ำซากบางทีแท้งอยู่นั่นแหละนะอาค่ะ
แท้งซ้ำแท้งในไตรมาสแรกหรือตัวอ่อนที่มีขยะเซลล์มากๆเนี่ยคุณภาพหรือว่าเกรดตัวอ่อนตอนที่คุณหมอประเมินนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะไม่ใช่เกรด A
อ๋อ
พอไม่ใช่เกรด A เนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดน้อยกว่าตัวอ่อนเกรด A คือตัวอ่อนเกรด A เนี่ยมีโอกาสติดมากกว่าตัวอ่อนเกรด
อืม
B มากกว่าตัวอ่อนเกรด
ค่ะ
C ตามลำดับและตัวอ่อนที่ติดจะต้องเป็นตัวอ่อนที่มีโครโมโซมปกติด้วยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออย่างงี้นี่เองเพราะฉะนั้นไข่ที่มันสวยพูดง่ายๆคือไข่สวยก็เพิ่มโอกาสท้อง
ใช่ค่ะ ก็ต้องไม่มีอนุมูลอิสระ
ถูกต้อง
หรือมีอนุมูลอิสระน้อยๆ
ค่ะ